ใส่น้ำปลาร้าไหมคะ
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านยำยั่วนะครับ เป็นยำลูกชิ้นนะฮะ
ยั่วประสาท
ไม้ละ10บาทนะครับ10ฟรี1นะฮะ หาดดงตาลนะสัตหีบนะครับ
คุณเฟิร์นคุณก้ามายังคะ เฟิร์นสี่ถ้วยนะ กี่ถ้วย ถ้าเฟิร์นก็สั่งถ้วยเดียวพวก ปืนอ๋อปืน
ยำไม้ละ10บาท10ไม้ฟรี1ฟรี1ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยายข้างล่างแล้วเนี่ย
เอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
วิวด้านหลังสวยเลยนะครับเป็น ทะเลนะครับ
12 อันนะหอม
ยำ
เหรียญ10
ริมทะเลเลยนะครับร้านนี้
ใส่ถ้วยใส่ถุงใส่ถ้วยใช่ไหมคะ
ร้านยำยั่วนะครับ หาดดงตาลนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
โอ้กระมังนี้ใหญ่เลยนะฮะ กี่ไม้ครับเนี่ย
ห้าไม้ค่ะ
5ไม้นะฮะ5ไม้50บาทนะครับ
อันนี้เอาเผ็ดไหมคะ
คุณเฟิร์นคุณก้ามายังคะ
ใส่ปลาร้าไหมคะ
อ๋อมีแบบใส่ปลาร้าด้วยนะครับ ที่ลงไปแล้วก็ตัวนี้เป็น น้ำเชื่อมนะครับ น้ำปลาร้านะครับ มะนาวนะฮะ
จอยค่ะ
อันนี้คือไม้ละ10บาทยำให้ฟรีนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ชื่ออะไรคะ ทำไมชอบ นี่ไงเก้าได้แล้ว สามใช่ไหม
ยำไหมคะ10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
ผมให้ดูวัตถุดิบของร้านนะครับก็มีหลายอย่างนะครับ
ตรงไหน
ลูกค้ามาถึงก็มา หยิบได้เลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
มีหลายอย่างนะครับ มีเห็ดด้วยนะ มีผักด้วยนะครับ ก็มีวุ้นเส้นนะ เขาจะมี หมูด้วยนะครับ
มีหมูสับกับหมูเด้ง
หมูสับกับหมูเด้งนะฮะแล้วก็เป็นมาม่าก้อนเท่าไหร่ครับ
10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
10 บาททุกอย่างเลยนะครับ ครับผมนี่ฮะร้านยำยั่ว บายน้องแฝดนะฮะ ยำไม้ละ10 บาท 10ฟรี1นะครับ
คุณเฟิร์นค่ะ
พิกัดที่หาดดงตาลนะฮะ สัตหีบนะครับ ขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะ
ค่ะ
ครับผม
ไม่เคยถามเลยค่ะ
อ๋อได้แล้วนะคะโอ้ เฟิร์นค่ะไม้ยังค่ะเฟิร์น สี่ถ้วยน้ำตาไหลด้วยนะคะ
เอาเผ็ดไหมคะ
เอาเผ็ดกลางครับ
สั่งแม่ค้าได้นะครับ เผ็ดไม่เผ็ดนะฮะ แล้วก็ปลาร้าไม่ปลาร้านะครับ
ใส่น้ำปลาร้าไหมคะ
ลูกค้าก็หยิบใส่ถังได้เลยนะครับ
โอ้ได้แล้วนะคะโอ้ 1 2 3ได้แล้วนะคะ
ฮะ น้ำยำนะ ฉ่ำว้าวฉ่ำว้าวนะครับ อันนี้ปลาร้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปลาร้าค่ะ
ยุ่งเลยอ่ะ ช้ามา
ยำยั่วบายน้องแฝดน้องแฝดนี่คือ
ลูกค่ะ
เป็นลูกนะ
ค่ะ
นึกว่าสองคนนี้เป็นแฝดกัน
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันนะ
ตกใจ
เห็นใส่เสื้อสีเดียวกันนะ
โอ้ได้แล้วนะคะไม้ยางค้าเฟิร์นค่ะ
น้องเขาจะเอาไป ลวกอยู่ด้านหลังนะครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ ขายใครอ่ะ
ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
เอาใส่ถ้วยครับ ถ่ายพี่ไอดูไม่ได้ไงอย่า ถ่ายถ่ายถ่าย อย่า ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายนี้ถ่ายนี้ถ่าย เจ๊
ได้แล้วนะคะเฟิร์นได้แล้วนะคะ
กระดาษ ใครบ้าง
ยำไหมคะ10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
ร้านยำ10 บาทนะครับยำฟรีนะครับ
เลือกเลยค่ะ
เอาแบบอะไรอ่ะ
ไม่ธรรมดานะครับร้านนี้ก็โอเคเลยนะครับถือว่า ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะฮะ
ยำจ้าผักยำด้วย ยำเอาเห็ดไหม เอานี่ดีกว่า ว้าวเลิศโอเค
แค่นี้ใช่ไหมคะ
จ้า เดี๋ยวทำแข่งเลย เรามีอาการอยากทำแข่ง
ตามสบายเลยครับ
ได้แข่ง
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ครับผม
เซลเล่น
อันนี้คือลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย หรือว่าอยู่แถวนี้
มาจากไหนดีเนาะ มาจากศรีราชา
ศรีราชานะครับเดี๋ยวคิดอยู่ ว่ามาจากไหนใช่ไหม
ที่เราไปดูสีเขียวนะแม่ว่ะ อะไรสีเขียว
ช่องไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแอบส่อง
ตลอนถ่ายคลิปครับ ครับเข้ากล้องไหม
พาตลาดตลอดใช่ไหมคะพาไปตลาดตลอด
ไม่เข้านะ ใช่ครับใช่ครับ
ที่ชอบดู
ก็ไปหลาย ๆ ที่ครับก็
ตลาดแถวทางของเรา
ส่วนมากจะอยู่โซนภาคตะวันออก ระยองชลบุรีประมาณนี้
เอาเผ็ดไหมคะ
ครับผม
ผิดค่ะ
ก็เป็นลูกค้านะฮะ
ตลอนอะไรนะ
ตลอนถ่ายคลิปครับ
ตลอนถ่าย
แซ่บๆนะครับ อันนี้สั่งแบบปลาร้านะครับ
ไม่
ไม่ใส่ปลาร้านะ
แซ่บๆนะ
ไม้ละ10 บาทนะครับผมยำฟรี
ชอบอาหารอีสานตอนนั้นที่ดูแม่โขงออนทัวร์
อืมครับผมแล้วผมก็
ไปแมง มีพาไปดูแมง
ครับอันนั้นแม่โขงก็ผมก็โอเคก็ดูครับผมน่าดู
เนอะ ชอบดู ตลาดไหนบ้างระยองอะไร
ครับผมใช่ครับ อันนี้คือคนหนึ่งจะยำคนหนึ่งจะชิมใช่ไหมครับ
อ๋อมีต้องชิมด้วย
เราจะมี คนละ step นะคนละแผนกใช่ไหมครับ
ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
โอ้1 2 3ไปเลือกเอาเลยนะคะ
เท่าไหร่นะ
40ค่ะ
75ค่ะ
10ไม้ฟรี1ไม้นะครับลูกค้า
หนึ่งไม้ฟรีหนึ่งไม้ เลิศอ่ะ
แล้วเป็นถนนคนเดินที่ วิวสวยมากครับที่นี่
อืม
ครับ
มีที่นั่ง
ครับมีที่นั่งให้ทานด้วยนะด้านนู้นนะครับ
อ๋อด้านนู้นเหรอคะ
ครับผม
เดี๋ยวต้องเดินชมฮะ ร้านมันเชียว
ครับผม
น่าจะต้องเดินไป
ลูกค้าก็ใส่ถ้วยนะครับอันนี้คือ40 บาทนะครับทุกคน
อืม อืม
นะฮะ ร้านยำยั่วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อืมเยี่ยม
หาดดงตาลนะครับผม
มีช้อนไหมจ๊ะ
นี่ค่ะหยิบช้อนเลยค่ะ
อ๋อ
โอเคขอบคุณน้องทั้งสองคนมากครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยำไหมคะ 10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม